คุยกับนัทนะคุยเยอะด้วยเนี่ยส่งข้อความคุยกัน
อืมอืม
จะนัดทานข้าวกันอยู่นะถามว่าเธออยู่ไหนมากินข้าวกันหน่อยเนี่ยแต่ว่าเราก็ไม่คุยกันเรื่องนี้นะ อืมระหว่างทางผมก็ส่งข้อความเขาก็ตอบเขาก็แค่เราให้กำลังใจกันแต่ผมก็ไม่ถามว่าเกิดอะไรขึ้น
อืม
เขาก็ไม่เอ่ยปากว่าเกิดอะไรขึ้นระหว่างทางก่อนหน้านี้เคยมีบ้างที่เขาเอ่ยว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัว แต่มันก็ ไม่รู้ผมก็ผมรู้ว่าทุกคนที่เรื่องนี้มันไม่จบสักทีอ่ะเพราะทุกคนไม่เข้าใจอ่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เพราะว่ามันมีซีนคุณมดดำโทรหาคุณอ้ำอะไรอย่างนี้ด้วยหรือเปล่ามันก็เลยซีนใหญ่
ใช่เพราะทุกคนพยายามเราต้องการ closure เข้าใจป่ะพี่แขก คือมันเหมือนกับแบบมันเหมือนอยู่ดีๆละครและหนังเรื่องนี้จบเฉยๆไม่ได้เว้ยหัวใจสำคัญคือแกต้องอธิบายสิ
อืม
ไม่งั้นไม่งั้นมันอวสานไม่ได้อ่ะพี่แขกเข้าใจป่ะเหมือนแบบ สมมติว่าถ้าเป็นละครแล้วจบแบบนี้ผู้ผู้จัดผู้สร้างช่องผู้กำกับคนเขียนบทโดนด่าเปิงเลยแกจบงี้ได้ไงวะเนี่ยเข้าใจไหม
คือ คุณคุณอั๋นเวลาที่คนจะติชมพี่แขกเวลาพี่แขกจัดรายการน่ะเขาก็บอกว่า พี่แขกรู้เปล่าว่า เอ่อเวลาพี่แขกจัดรายการแล้วคนพี่แขกอยากให้คนดูพี่แขกเยอะกว่านี้อ่ะพี่แขกต้องแกล้งโง่ให้เป็น พี่แขกต้องทำเป็นไม่รู้แล้วให้คนดูอ่ะรู้มากกว่าพี่แขก แล้วคนดูอ่ะเขาจะเขียนมาเล่า คือเขาจะรู้สึกว่าเขาดูรายการเราแล้วเขารู้มากกว่าเราเขาจะเขาจะพราวแล้วเขาจะมีความสุขที่ได้ดูรายการเราแล้วได้ educate เราคุณอ่ะ
อืมอืม
และพี่แขกกำลังจะบอกว่าเนี่ยพี่แขกได้โอกาสแล้ว ได้โอกาสในการจะเป็นคนที่ไม่รู้จริงๆแล้วไม่ได้แกล้งโง่ด้วยเพราะพี่แขกขอบอกความจริงแก่ทุกคนว่าพี่แขก จะบอกว่าไม่รู้จักคุณนัทมีเรียเป็นไปไม่ได้รู้จักเขาเป็นดาราดังแต่พี่แขกอะ have no clue อะว่าเขากับคุณอ้ำ สำคัญยังไงอะหมายความว่ามันเป็นคู่ขวัญเป็น American sweetheart เป็นอะไรแล้วพี่แขกไม่รู้จักคุณอ้ำอธิชาติขออภัย
พูดจริงอ่ะ
ไม่รู้เลยจริงรู้จักแต่นัทไม่รู้จักอ้ำอธิชาติไม่รู้จักนี่ไงคุณผู้ชมเขียนมาบอกเลยด่าแขกเลย
นึกนะ
มีส่วนร่วมเดี๋ยวนี้เขียนมาเดี๋ยวนี้
เขาเป็นพระเอกเบอร์ใหญ่ไงเอาง่ายๆก็คือในในโลกของการแสดงเขาเป็นนางเอกและเป็นพระเอกเบอร์ใหญ่ ในในโลกของ วงการบันเทิงนัทมีเรียเป็นดาวดวงใหญ่ดวงหนึ่งละของประเทศ
อ่ะรู้จักคุณนัทมีเรียนนี่รู้จักแน่นอนเออ
เออเออเออ อ้ำอ้ำก็เป็นดาวดวงใหญ่เขาเป็นดาวดวงใหญ่อะพี่คือ คือในโลกยุคปัจจุบันเนี้ยมันมีคนดังที่ไม่แมสอยู่เยอะมากพี่ คือมีคน follow แบบหลายล้านมากแต่คนที่ไม่ follow อ่ะไม่รู้จักเลย completely นึกออกไหม แต่นัทมีเรียเนี่ย follower น้อยกว่าอาจจะน้อยกว่ายังไงก็หลักล้านนะฮะแต่อาจจะน้อยกว่าแบบดาราซีรีส์วายบางคนก็ได้แต่อันมั่นใจว่าไม่มีใครไม่รู้จักนัทมีเรีย
ใช่ใช่
เข้าใจใช่ไหมคือคือโลโลกของความ mass กับโลกของความ niche คุณมี niche คือคุณมี
อืม
follower ที่เยอะแล้วแข็งแรงในจำนวนน้อยที่แข็งแรงมากกับอีกคนหนึ่งคือ mass มากอย่างเงี้ยอืมดาดาราซีรีส์วายบางคนเนี่ยอ่า follower มากกว่าณเดชน์อีกนะพี่
อืม
แต่ถามว่าแต่ถามแต่ถ้า
ใคร mass กว่า
คือ โอ้โหมันมันเปรียบเทียบไว้ได้สองคนนี้เป็นสองคนในวงการบันเทิงที่โคตร mass
อืม
แล้ว แล้วก็มารักกันแล้วรักกันมาสิบห้าปีแล้วมันเป็นเรื่องใหญ่ไงวันที่แบบแล้วเราเราไม่เคยรับรู้อะว่าแบบอ้าวหรอเขาแบบคนนึงไปร้องเพลงอีกคนก็เอาดอกไม้ไปให้ทุกงาน
อืมอา
มันแล้วแล้วมันเป็นภาพที่เราไม่เคยมีใครรู้สึกว่าปลอมอ่ะมันดูเป็นภาพที่เขา support กันและกันอย่าง มันเป็นมันเป็นพลังงานที่ดีแล้วอยู่ดีวันหนึ่งอ้าวขึ้นมาปุ๊บมันช็อก
เขามีลูกไหม?
ไม่มีแล้วตอนนี้คนก็พูดว่าพ่อไม่มีลูกหรือเปล่าเมื่อสักครู่ก่อนเข้ารายการเนี่ยบกเราเนี่ยคุยกับอั๋นเลยว่าเพราะว่าเขาไม่มีลูกใช่ไหมอะคะเขาแบบเลยมีปัญหากันอย่างเงี้ย
ไม่จริง มีลูกเขาเลิกกันมาตั้งหลายคู่แล้ว
เอออันอันก็บอกว่าไม่จริงหรอกส่วนหนึ่งที่ทำให้อันกับนัทคุยกันเยอะเพราะว่าเขาปรึกษาเรื่องการมีลูกเขาปรึกษาเรื่องก็เคยสั่งซุปไก่ดำคุณหญิงย่าอันไปทานเป็นปีเลยแล้วก็ไปหาหมอเดียวกับอันไปหาแบบทุกอย่างเลยทำทุกอย่างละจนคุณนัทไปบวชอยู่ช่วงหนึ่งไม่ได้ไปบวชเพราะปลงนะไปบวชเพราะคิดว่าต้องสะสมบุญบารมีคือทุกทางแล้วพี่แขกเข้าใจว่าฉันต้องสะสมบุญบารมีฉันต้องไปคลายเครียดฉันต้องไปปฏิบัติธรรมนุ่งขาวห่มขาว
อา
เจ็ดวันหนึ่งเดือนอะไรต่างๆแบบนี้จนถึงจุดจุดหนึ่งเขาก็ส่งข้อความมาบอกว่าเขาตัดสินใจแล้วว่าเขาจะดำเนินชีวิตคู่โดยไม่มีลูกนะ
อืมๆ
จากจากนี้อันก็บอกว่าโอเคเข้าใจเขาบอกว่าฉันคิดว่าฉันพยายามมาแล้วพอแล้วเปลี่ยน direction แล้วไม่เอาละเลิกจากเนี้ยจะมีชีวิตอยู่เพื่อจะมีชีวิตคู่แบบไม่ต้องมีลูกก็ได้แล้วเขาก็ไปรับลูกของผู้จัดการส่วนตัวเขามาเป็นลูกบุญธรรมแล้วเขาก็รักเหมือนลูกเลยพี่ส่งเสียดูแลเหมือนลูกเลยทุกอย่างเพราะฉะนั้นอันก็มั่นใจว่าไม่ใช่เหตุผลนี้อืม
อืม อืม
ก็ก็แค่พยายามตีให้หลายคนอึดอัดน้อยลงอะนะแต่ว่าผมก็คงไม่มันคงไม่ใช่หน้าที่ผมต่อให้ผมรู้นะอ่าแต่แต่แต่ไม่รู้นะแต่ไม่รู้
แล้วพี่แขกรู้สึกแปลกแยกมากที่ไม่ได้แชร์ความอึดอัดอันนี้
<laughs>
<laughs> ดูข่าวนี้มาหลายวันแล้วก็แบบ อะไร <coughs> <laughs>